คุณคิดว่าความรักและความเชื่อใจ จะคงอยู่ตลอดไปหรือไม่ แต่ถ้าวันหนึ่ง ภรรยาท้องแก่เจ็บคลอดอยู่คนเดียว ขณะที่สามีกลับบ้านพร้อมใครอีกคน สิ่งที่เธอพบตรงหน้าทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เงามืดความทรยศและความลึกลับกำลังรอเธออยู่ในบ้าน คุณอยากรู้ไหมว่า เธอจะรอดอย่างไรและความจริงเบื้องหลังทั้งหมดคืออะไร อย่าเลื่อนผ่าน เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็น จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับทุกความเชื่อใจที่เคยมี ภรรยานั่งกุมท้องอยู่ในห้องนอน เหงื่อเม็ดเล็กๆซึมตามหน้าผาก ปวดเกร็งขึ้นมาเป็นระลอก ทุกเสียงรอบบ้านดูเหมือนก้องในหัว แต่สามีกลับไม่อยู่ โทรศัพท์ก็ไร้เสียงตอบรับ เธอพยายามลุกไปหาโทรศัพท์ มือสั่นจนแทบถือไม่อยู่ หน้าต่างห้องเปิดรับลมเย็น แต่ลมเย็นกลับทำให้ความเจ็บปวดเหมือนถูกขังมากขึ้น เธอเริ่มก้าวช้าๆไปที่ห้องนั่งเล่น ทุกก้าวทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เพดานบ้านเหมือนใกล้ตกลงมา เสียงประตูบ้านปิดเบาๆทำให้เธอสะดุ้ง เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตาอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งประตูหน้าบ้านเปิด เสียงก้าวของใครบางคนดังเข้ามา เธอมองเห็นร่างสามี แต่ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บนโซฟามีเธอคนนั้นนั่งอยู่ รอยยิ้มแบบนั้น ที่ไม่ใช่ของเธอ และสามีของเธอจับมือเธอคนอื่นอย่างสนิทสนม โลกทั้งใบเหมือนหมุนช้าๆ หัวใจเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยงๆ ความเจ็บปวดจากท้องที่คลอดยังไม่เท่ากับความเจ็บปวดนี้ เธอยืนตัวแข็ง ลมหนาวจากหน้าต่างเหมือนแทงลงมาที่กระดูก ห้องนั่งเล่นเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำหอมของคนนั้น เสียงหัวเราะเบาๆของพวกเขาก้องอยู่ในหัว สายตาของสามี เหมือนไม่เคยมีเธออยู่ตรงนั้น ความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นอีก เหมือนร่างกายพยายามเตือนเธอ แต่ความทรมานที่แท้จริงอยู่ในใจ เธอพยายามหายใจลึกๆ แต่มือของเธอสั่นไม่หยุด แล้ว แล้ว เธอเห็นมือของสามีค่อยๆปล่อยมือของเธอคนนั้น เขาหันมามองเธอด้วยสายตา เย็นชาและเรียบเฉย เหมือนโลกทั้งใบของเธอหายไปในพริบตา เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนเกือบระเบิด ปวดท้องเหมือนถูกเข็มทิ่มหลายพันครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอแทบทรุดคือคำพูดของเขา เธอมาทำอะไรตรงนี้ น้ำเสียงเฉยชากว่าที่เธอเคยได้ยิน ความโกรธและความเจ็บปวดปะทุในอก มือสั่นจนแทบถืออะไรไม่อยู่ เธอพยายามก้าวไปหาเขา แต่ขาทั้งสองเหมือนถูกตรึงกับพื้น ความเจ็บจากท้องคลอดทำให้เธอแทบล้มลง แสงไฟในห้องนั่งเล่นสว่างจ้า แต่กลับไม่สว่างพอที่จะทำให้โลกของเธอดูชัดเจน ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนเร็วและช้าไปพร้อมกัน กลิ่นน้ำหอมและกลิ่นตัวของสามีและเธอคนนั้นปะปนกัน ทำให้เธอคลื่นไส้แต่ก็หยุดไม่ได้ เสียงหัวเราะเบาๆของคนนั้น ดังอยู่ในหัว เหมือนเขากำลังล้อเลียนเธออยู่ เธอพยายามพูดแต่เสียงออกมาเป็นแค่กระซิบ ทำไม ทำไมถึงทำแบบนี้ สามีเพียงยิ้ม ยิ้มแบบที่ไม่เคยให้เธอเห็นมาก่อน รอยยิ้มเย็นชาทำให้ความเจ็บปวดใจเธอพุ่งสูง ทุกคำพูดของเขาเหมือนมีมีดเล่มใหญ่ทิ่มลงกลางอก หัวใจเธอเหมือนถูกบดขยี้และเผาไฟไปพร้อมกัน เธอล้มตัวลงกับพื้น ความเจ็บท้องและความเจ็บใจรวมกันจนแทบขาดใจ มือของเธอสั่นไม่หยุด น้ำตาไหลรินลงตามแก้ม โลกทั้งใบเหมือนแตกเป็นเสี่ยงๆ และความจริงที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอแทบไม่อยากเชื่อ แต่ความช็อกยังไม่จบ ขณะเธอลุกขึ้นพิงโซฟา เธอสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง บนโต๊ะกาแฟมีของเล่นเด็กเล็กๆวางอยู่ มันเป็นของที่เธอและสามีเคยเลือกไว้ด้วยกัน แต่ตอนนี้มันอยู่ใกล้กับเธอคนนั้น เธอรู้ทันทีว่าพวกเขาวางแผนไว้แล้ว ทุกย่างก้าวทุกรอยยิ้ม เป็นเพียงการหลอกลวง หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ความเจ็บท้องเหมือนลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เธอแทบจะทรุดลงกองกับพื้น เธอมองไปรอบๆบ้าน ทุกอย่างดูปกติ แต่ความรู้สึกไม่ปกติเลย ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกแสงไฟ เหมือนถูกใช้เพื่อล้อเลียนความเจ็บปวดของเธอ ทุกอย่างเต็มไปด้วยการทรยศ เธอพยายามตะโกนแต่เสียงไม่ดัง เพราะความเจ็บปวดและความช็อกบดบังทุกสิ่ง ความรู้สึกโดดเดี่ยว และถูกหักหลังเข้ามาผสมกับความเจ็บจากท้องทำให้เธอแทบจะหมดแรง และแล้ว เธอรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวข้างกาย เหมือนใครบางคนกำลังยื่นมือมา แต่ไม่ใช่สามี ไม่ใช่คนอื่นที่เธอรู้จัก มันเป็นเงาของความจริงที่เธอไม่อยากรับรู้ ร่างของเธอสั่นสะท้านทั้งตัว หัวใจแทบหลุดออกมา ความเจ็บท้องพุ่งขึ้นอีกครั้ง เธอแทบกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก สายตาเธอมองตรงไปยังโซฟา และสิ่งที่เห็นทำให้เธอช็อกจนหมดสติ ร่างของสามีและเธอคนนั้น ไม่ได้อยู่เพียงกันเอง มีอีกบางสิ่งที่เธอไม่คาดคิด มันไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เธอเคยเห็น ร่างนั้นเหมือนถูกบิดเบี้ยวผิดรูป เงาของมันกระพริบในมุมห้อง เหมือนกำลังจับจ้องเธออยู่ สายตาที่แผดเผาเหมือนไฟทำให้เธอแทบลืมหายใจ เธอพยายามลุกแต่ขาของเธอเหมือนถูกตรึงกับพื้น มือสั่นจนแทบคว้าสิ่งใดไม่ได้ หัวใจเต้นแรงจนร่างเหมือนจะระเบิด ทุกเสียงรอบตัวดังเกินจริง แม้เสียงลมจากหน้าต่างก็เหมือนตะโกนใส่เธอ แล้วร่างบิดเบี้ยวนั้นเคลื่อนเข้ามา ความมืดรอบตัวยิ่งหนาขึ้น กลิ่นเหม็นอับและกลิ่นน้ำหอมปะปนกันจนทำให้เธอเวียนหัว เธอกำมือแน่นราวกับจะพยุงตัวเอง แต่แรงก้าวเพียงน้อยนิดก็ทำให้ร่างแทบล้ม สามีของเธอยังคงยืนอยู่กับเธอคนนั้น แต่ตอนนี้สายตาของเขา ไม่ใช่สายตาของคนที่เธอเคยรัก มันเย็นชาและว่างเปล่า เหมือนเขาเป็นเพียงเครื่องมือของสิ่งลึกลับตรงหน้า ร่างเงานั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความรู้สึกกลัวลึกที่สุดแทรกซึมเข้าไปในกระดูก เธอแทบจะกรีดร้อง แต่เสียงติดอยู่ที่ลำคอ เหมือนทุกสิ่งรอบตัวปิดกั้นไม่ให้ใครได้ยิน แล้ว เธอเห็นมันยื่นมือ มือที่บิดเบี้ยวสัมผัสไปที่ร่างของเธอคนนั้น ร่างนั้นสะดุ้งและกรีดร้อง แต่สามีของเธอยิ้ม รอยยิ้มแบบไร้ความรู้สึก เหมือนเขารู้ทุกอย่างแต่ไม่สนใจ ความเจ็บท้องของเธอพุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง เธอแทบทรุดลงกับพื้น เหมือนร่างกายพยายามเตือนว่าไม่ปลอดภัย แต่ใจเธอกลับอยากจะเผชิญหน้ากับความจริง ความโกรธและความเจ็บปวดใจทำให้เธอก้าวต่อ แม้ขาจะสั่นและมือเกร็ง ร่างบิดเบี้ยวหันมามองเธอ เสียงกระซิบเบาๆแทรกเข้ามาในหัว เหมือนมีใครอีกคนกำลังพูดคำเตือน แต่คำพูดนั้นฟังไม่ออก เหมือนทุกคำเป็นเพียงเสียงลมพัดผ่าน เธอก้าวไปใกล้ ทุกก้าวเหมือนฝ่าความมืดและความเจ็บปวด หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ทั้งร่าง และแล้วเงานั้น แยกตัวออกจากร่างของเธอคนนั้น ลอยขึ้นเหนือพื้น เผยให้เห็นหน้าที่บิดเบี้ยวเกินกว่าที่สมองเธอจะรับรู้ เธอแทบกรีดร้องออกมา ทุกความกลัวความเจ็บปวดและความทรยศพุ่งรวมกัน ร่างของสามียังคงนิ่ง เหมือนถูกสะกดโดยเงานั้น เธอสังเกตเห็นดวงตาของเขาเปลี่ยนสี จากสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีดำสนิท เหมือนถูกครอบงำโดยบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ แล้วเสียงประตูด้านหลังดังขึ้น เหมือนใครบางคนกำลังเข้ามา แต่เมื่อเธอหันไปดู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงแค่เงาและความว่างเปล่า เธอรู้สึกได้ว่าความจริงทั้งหมดกำลังเปิดเผย ทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อทุกความอบอุ่นที่เคยมี ถูกฉีกออกไปทีละชั้น ความช็อกและความกลัวรวมกันจนทำให้หัวใจแทบระเบิด และขณะที่เธอยืนสั่นกับความเจ็บท้องและความกลัว เงานั้นพุ่งเข้ามาใกล้ที่สุด เธอกระพริบตา และทันใดนั้น ทันใดนั้น เงานั้นพุ่งเข้ามาใกล้ที่สุด ความเย็นจับร่างเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ร่างของเธอสั่นสะท้านทุกนิ้วมือ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เธอรู้สึกเหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ และโลกทั้งใบถูกบีบอัดอยู่ในห้องนั่งเล่นเล็กๆ แต่ก่อนที่มันจะสัมผัสเธอ เสียงกรีดร้องของทารกดังขึ้นจากห้องนอน เสียงนั้นดังชัดเจนและสะท้อนในทุกมุมบ้าน เหมือนทำให้เงานั้นชะงัก เธอหันไปมองด้วยความสับสน และเห็นลูกน้อยของเธอคลอดออกมาแล้ว ตัวเล็กๆร้องไห้ดังจนน้ำตาของเธอแทบไหล ความเจ็บปวดจากท้องคลอดยังไม่จบ แต่ความรักและความกังวลต่อทารกทำให้เธอมีแรง เธอพยายามคลานไปหา แต่ขาทั้งสองเหมือนถูกตรึงด้วยแรงบางอย่าง มือของเธอสั่นไม่หยุด และร่างของเงานั้นเริ่มยืดตัวสูงขึ้น ตาของมันแผดเผาเหมือนไฟ เหมือนพยายามบอกเธอว่า อย่าพยายามเข้ามา สามียืนอยู่ตรงนั้น ยังคงนิ่งและมองทุกอย่างอย่างไร้อารมณ์ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ร่างที่เคยเป็นคนรัก กลายเป็นคนแปลกหน้า หัวใจแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอใช้แรงทั้งหมดคลานไปถึงลูกน้อย มือเธอสัมผัสตัวเล็กๆของเขา อุ่นและมีชีวิต ความรักที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทำให้เธอมีแรงยืนขึ้น แม้ความเจ็บท้องยังคงพุ่งแรงทุกระลอก เธอรู้สึกถึงความอ่อนแอของตัวเอง แต่ก็รู้ว่าจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกของเธอ ร่างเงานั้นเริ่มหมุนรอบตัว เหมือนหมุนเวลาและความจริงไปรอบตัวเธอ ทุกเสียงทุกแสงไฟทุกกลิ่น ถูกบิดเบี้ยว สามียังยืนนิ่ง และตอนนี้ เธอเริ่มเห็นรอยยิ้มของเขาไม่ตรงกับสายตา เหมือนร่างนั้นกำลังควบคุมเขาอยู่ เธอก้าวไปข้างหน้า ลูกน้อยอยู่ในอ้อมแขน เสียงหัวใจของเธอกับเสียงหัวใจของลูกสอดประสานกัน เหมือนพลังบางอย่างเริ่มต้านเงานั้น ร่างของเงาบิดเบี้ยวพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แต่ทันทีที่เธอถือทารกขึ้นเหนือหัว แสงจากไฟหน้าต่างสะท้อนตัวทารก ร่างเงานั้นเหมือนถูกไฟแสงนั้นแทงทะลุ มันกรีดร้อง เสียงแหลมจนทำให้หัวใจเธอสั่น สามีของเธอยังคงยืนนิ่ง เหมือนความควบคุมบางส่วนกลับคืนมา เธอจับมือเขา สายตาของเขาค่อยๆกลับมามีความรู้สึก แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความสับสน เงานั้นค่อยๆลอยขึ้นสูง เหมือนถูกแรงบางอย่างดึงกลับไป และสุดท้าย มันหายไป บ้านกลับมาสงบ แสงไฟกลับมาปกติ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงและสั่นสะท้าน เธอหอบลูกไว้แนบอก น้ำตาไหลรินลงมา ทั้งน้ำตาแห่งความเจ็บปวดความช็อกและความโล่งใจ สามียืนนิ่ง มองไปที่ลูกน้อย จากนั้นค่อยๆพูดเสียงเบา ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอมองเขาด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ แต่ยังมีความรักที่ไม่อาจละทิ้งลูกน้อย เธอรู้ว่าตอนนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล และแม้บ้านจะสงบ แต่ภาพเงาบิดเบี้ยวความทรยศและความช็อกยังคงอยู่ในใจเธอ ไม่อาจลบเลือนได้ และเธอรู้ว่า ชีวิตของเธอและลูกน้อย จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ความสงบไม่ได้อยู่กับเธอนาน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากชั้นบน เหมือนใครบางคนกำลังเดินเข้ามาในบ้าน แต่เธอแน่ใจว่าไม่มีใครควรอยู่ที่นั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ทุกความรู้สึกทั้งกลัว และระแวงผสมกันจนแทบขาดใจ เธออุ้มลูกน้อยไว้แนบอก สายตาสอดส่องรอบบ้าน ห้องนอนห้องนั่งเล่นทุกมุมเต็มไปด้วยความมืดและเงา แต่แล้ว แสงไฟจากโคมด้านมุมห้องสะท้อนสิ่งหนึ่ง มันเป็นเงาที่คล้ายร่างสามี แต่บิดเบี้ยวผิดปกติ เหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆ เสียงหัวใจของเธอดังขึ้นทุกจังหวะ เธอก้าวไปช้าๆ มือสั่นพยายามยืนให้มั่น ลูกน้อยแนบอุ่นอยู่กับอกเธอ แต่ความรู้สึก ความกลัว กลับคืบคลานเข้ามาเหมือนพายุ เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ เหมือนหมุนรอบตัวเธอและลูกน้อย ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว เสียงประตูบ้านเสียงลมเสียงหัวเราะเบาๆ รวมกันเป็นเสียงก้องที่ทำให้สมองแทบแตก เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาของเธอไม่ทำงานเหมือนเดิม ความเจ็บปวดจากท้องคลอดยังคงพุ่งแรง แต่แรงรักและปกป้องลูกทำให้เธอยังไม่ล้ม ร่างเงานั้นแผ่กว้าง มันยกมือขึ้นเหมือนจะหยิบลูกของเธอ ความหวาดกลัวพุ่งทะลุขีดจำกัด เธอตะโกนด้วยเสียงสั่น แต่ไม่มีเสียงใดออกมาจริงๆ ทันใดนั้น ไฟจากหน้าต่างสว่างจ้า สะท้อนร่างลูกน้อยในอ้อมแขนเธอ ร่างเงานั้นเหมือนถูกแสงแทงทะลุ มันกรีดร้องเสียงสูงจนหัวใจเธอสั่น ร่างบิดเบี้ยวเริ่มหมุนวนและค่อยๆลอยสูงขึ้น สุดท้าย เงานั้นแตกกระจายหายไปในอากาศ บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ความสับสนและความช็อกยังไม่จบ สามียืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว เธอมองเขา น้ำตายังรินไหล และเสียงร้องของลูกน้อยดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นทำให้หัวใจของเธออุ่นขึ้นเล็กน้อย แต่เธอรู้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ฝันร้าย ทุกความทรยศความเจ็บปวดความกลัว จะอยู่กับเธอและสามีตลอดไป แม้สามีของเธอพยายามแก้ตัว และแม้ลูกน้อยของเธอจะปลอดภัย เธอรู้ว่า บ้านนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสงบเพียงชั่วคราวเท่านั้น เพราะบางสิ่งที่เงามองเห็น ยังคงซ่อนอยู่ในมุมมืด และทุกครั้งที่ไฟสลัว หรือเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง หัวใจของเธอจะสั่นสะท้านอีกครั้ง เธอยืนถือทารก สายตาจับจ้องรอบบ้าน ทุกสิ่งเหมือนสงบ แต่เธอรู้ว่าฝันร้ายยังไม่จบ และชีวิตของเธอหลังจากนี้ จะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความระแวง และความลึกลับที่ไม่มีวันอธิบายได้ หัวใจของเธอสั่นทุกครั้ง ลูกน้อยในอ้อมแขนร้องเบาๆ น้ำตาไหลปนกับความโล่งใจ เธอรู้ว่า แม้วันนี้เธอรอดปลอดภัย แต่เงามืดและความทรยศที่เผชิญ จะตามหลอกหลอนเธอตลอดไป ไม่มีใครช่วยได้ และไม่มีใครลบล้างความจริงนี้ แม้บ้านจะสงบ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ทุกเสียงเล็กๆราวกับดังเกินจริง เสียงน้ำหยดจากท่อเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง และแม้เสียงลมหายใจของลูกน้อย ก็ทำให้หัวใจเธอหวาดกลัว เธอยืนถือทารกแน่น สายตาสอดส่องทุกมุมห้อง แล้วเธอสังเกตเห็นเงาเล็กๆข้างโซฟา เหมือนมีใครนั่งอยู่ในเงามืด แต่เมื่อเธอขยับเข้าไปใกล้ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความสับสนทำให้เธอแทบจะร้องไห้ ทันใดนั้น เสียงประตูหน้าบ้านปิดเบาๆ เหมือนใครบางคนเข้ามาอีกครั้ง แต่เธอมั่นใจว่าประตูล็อกแน่นแล้ว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ความกลัวและความสงสัยผสมกันจนเธอสับสน เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ขาทั้งสองยังไม่ทำงานตามใจ สามียืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความสับสนอย่างชัดเจน เหมือนเขาเองก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เธอพยายามพูดแต่เสียงแทบไม่ออก เพราะความหวาดกลัวและความเจ็บปวดผสมกัน ร่างเงามืดเริ่มปรากฏอีกครั้ง เคลื่อนเข้ามาใกล้ แต่ครั้งนี้มันเคลื่อนไหวเร็วขึ้น เหมือนลมพายุหมุนรอบตัวเธอ ทุกอย่างรอบตัวบิดเบี้ยว ภาพผนังเสียงลมแสงไฟ เหมือนโลกทั้งใบถูกบิดเป็นเงา เธอยืนถือทารกแน่น หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ทั้งร่าง แรงรักและความปกป้องลูกพุ่งขึ้นมาทำให้เธอก้าวต่อไปแม้ขาจะสั่น ร่างเงาพุ่งเข้ามาใกล้ และทันใดนั้น สามีของเธอคว้าลูกน้อยไว้ ดึงเธอเข้ามาใกล้ น้ำตาไหลรินลงบนไหล่เขา ความเจ็บปวดและความทรยศสลับกับความโล่งใจ ร่างเงาหยุดชะงัก เหมือนถูกแรงรักและความผูกพันของเธอกับลูกทำให้ชะงัก เงานั้นหมุนวนแล้วค่อยๆยกสูง เสียงกรีดร้องของมันดังแหลมจนหัวใจสั่น แล้วมันหายไป บ้านกลับมาสงบ แต่ร่างกายของเธอยังสั่นสะท้าน น้ำตายังคงไหลริน หัวใจเต็มไปด้วยความสับสนความเจ็บปวดและความโล่งใจ สามียืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว แต่เธอรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ฝันร้าย มันเป็นความจริง ความทรยศและความลึกลับจะตามหลอกหลอนเธอ แม้ลูกน้อยปลอดภัยแล้ว แต่เงามืดยังคงอยู่ รอคอยช่วงเวลาที่จะกลับมา หัวใจของเธอสั่นทุกครั้ง ทุกเสียงลมทุกเงามืดทุกรอยเสียงที่ไม่คาดคิด จะทำให้เธอตระหนักว่าชีวิตหลังจากนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และความสงบที่ได้วันนี้ เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนฝันร้ายครั้งต่อไป หลังจากเงามืดหายไป บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่หัวใจของเธอยังเต้นแรง น้ำตายังคงไหลริน ลูกน้อยในอ้อมแขนร้องเบาๆ ทำให้เธอรู้สึกถึงพลังชีวิตที่แท้จริง สามียืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความสับสนและความผิด แต่เขาไม่กล้าพูดอะไร เหมือนรู้ตัวว่าความผิดที่เกิดขึ้น ไม่อาจแก้ไขด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ เธอมองลูกน้อยแนบอก รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนหน้าลูก ความอบอุ่นนั้นทำให้เธอรู้สึกมั่นคง และแม้ใจเธอยังเจ็บปวด แต่เธอก็ตัดสินใจเลือกทางเดินของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อต้องการแก้แค้น แต่เพื่อลูกน้อยและตัวเธอเอง เธอพูดเสียงเบา เราต้องเริ่มต้นใหม่ เพื่อเขา สามีเงยหน้ามอง ดวงตาของเขาเริ่มเต็มไปด้วยความเสียใจและสำนึกผิด แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ เธอพร้อมที่จะก้าวต่อไป เธอจัดบ้านให้ลูกน้อยอยู่ใกล้ตัว ทุกเสียงทุกแสงทุกความรู้สึก จะเป็นสัญญาณเตือนให้เธอเข้มแข็ง และแม้ความทรยศและเงามืดจะยังอยู่ในความทรงจำ เธอรู้ว่า ความรักแท้จริง และแรงปกป้องจากใจแม่ จะช่วยให้เธอก้าวผ่านทุกความมืด และให้ชีวิตใหม่ของเธอและลูกน้อย เริ่มต้นอีกครั้ง อย่างสงบและมั่นคง